ก็ขอนำเสนอท้ายสุดนะครับ ด้วยภาพการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลใน array ระหว่างการทำ insertion sort โดยแสดงข้อมูลใน array เนี่ยนะครับเป็นโทนสีของความระหว่างขาวถึงดำนะครับโดยที่ขาวหมายถึงค่ามากดำหมายถึงค่าน้อยเทาๆก็เป็นค่าอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เราจะเก็บ อันนี้เหมือนกับว่าเก็บประวัติของข้อมูลใน array แล้วพิมพ์เป็นสีให้ดูเลยนะครับ บนก็คือ ในอดีตนะครับแล้วล่างสุดก็คือปัจจุบันอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย insertion sort เนี่ย sort เสร็จหมดละ นะครับเพราะฉะนั้นแถวล่างสุดก็จะ เป็นเส้นที่เรียงจากดำไปขาวจากซ้ายไปขวานะครับ เพราะดำคือค่าน้อยขาวคือค่ามาก เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าอันนี้คือจะแสดงพฤติกรรมของ insertion sort ที่กลุ่มข้อมูลทางซ้ายนะครับจะค่อยๆ เรียงลำดับมากขึ้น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 ส่วนกลุ่มข้อมูลทางขวาระหว่างการทำงานนะครับจะเหมือนเดิมตลอดเวลา นะครับแต่ว่าเพิ่นกลุ่มทางซ้ายมันมากขึ้นกลุ่มทางขวาลดลงในที่สุดกลุ่มทางซ้ายก็หมด กลายเป็นเรียงลำดับหมดเลยเพราะว่าเขาอาศัยเลือกที่จะหยิบข้อมูลไปแทรก ไว้ที่ในกลุ่มซ้ายที่เรียงลำดับอยู่แล้ว นะครับก็ขอเน้นนะครับรูปนี้เนี่ย ชุดข้อมูลในแถบเป็นเป็นแถบสีนะครับแถบบนสุดเนี่ยก็คือข้อมูลเริ่มต้นแถบล่างสุดนี่คือหลังจากเรียงลำดับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรา คำถามต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับจะอาศัยลักษณะการนำเสนอ ข้อมูลใน array ด้วยแถบสีแบบนี้เนี่ยนะครับในการถาม ลองทำดูครับ ก็ขอสรุป เรื่องราวที่เกี่ยวกับ วิธีการเรียงลำดับข้อมูลที่เราได้นำเสนอกันมา แน่นอนครับเราสรุปได้เลยอย่างฟันธงเลยนะครับว่าอย่าไปใช้ Bubble Sort นะครับเพราะมันไม่มีข้อไหนดีเลยนะครับ ยกเว้นเป็นวิธีเดียวที่เราเคยเรียนมา กันในวิชาหัดเขียนโปรแกรมกัน ถ้าเราต้องการวิธีการเรียงลำดับนะครับที่มีการย้ายข้อมูลน้อยสุดๆเลยนะครับน้อยครั้งสุดๆเลย ก็อย่าลืมใช้ selection sort ครับเพราะ selection sort เป็นการเรียงลำดับที่ใช้จำนวนครั้งในการย้ายข้อมูลเนี่ยน้อยสุดแต่ถ้าข้อมูลมีไม่มากนะครับ ก็อย่าลืมใช้ insertion sort ครับอย่างเช่นข้อมูลที่เราจะ sort เนี่ยมีสักสิบตัว ยี่สิบตัวอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราต้อง sort ข้อมูลน้อยๆแบบเนี้ยอยู่บ่อยๆควรใช้ insertion sort ครับเพราะง่าย แล้วก็มีหลายหลายหลาย วิธีการเรียงลำดับที่เขาเขียนไว้ในคลังคลาสมาตรฐานทั่วไปนะครับว่าถึงแม้เขาจะใช้ quick sort หรือ merge sort ก็ตามนะครับแต่พอข้อมูลมันน้อยลงมาจนถึงจุดที่ น้อยพอสมควรอย่างเช่นในกรณีของคลังคลาสมาตรฐานของ Java เนี่ยนะครับเขาเขียน quick sort ไว้ภายในเนี่ยถ้าข้อมูลน้อยกว่าเจ็ดตัวปั๊บเนี่ยนะครับเขาจะไม่เรียก quick sort ต่อนะครับแบบ recursive แต่เขาจะหันไปใช้ insertion sort แทน เพราะมันน้อยจนมันคุ้มที่จะใช้ insertion sort แล้วก็อย่าลืมถ้าข้อมูลมีมาก มีขนาดปานกลางถึงมากกันนะครับ แล้วความจริงมันหมื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลายหลายหมื่นตัวเนี่ย ก็อย่าลืม shell sort shell sort ไม่ต้องการเนื้อที่เสริมเลยนะครับ ไม่ต้องการเนื้อที่เสริมในเชิงของการเขียนแบบ recursive นะครับ เขียนด้วย loop for loop ง่ายๆ หลายๆ loop ซ้อนๆกันเท่านั้นเอง มีประสิทธิภาพที่น่าทึ่งมากๆนะครับ ก็อย่าลืมครับ การเรียงลำดับแบบผสานเนี่ยก็เป็นการเรียงลำดับที่เร็วนะถ้าปริมาณข้อมูลเนี่ยมันมากเกินจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเร็วกว่า shell sort เห็นได้ชัดอย่างกรณีการทดลองเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับหมื่นตัวแสนตัวเนี่ยก็เร็วกว่าละเร็วกว่า shell sort แต่มันก็แย่ตรงที่ว่ามันต้องการเนื้อที่เสริม การเรียงลำดับแบบ heap เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น n log n นะครับ แต่ก็ทำงานไม่เร็วมากนะครับ เมื่อเทียบกับพวก merge sort quick sort หรือว่า shell sort แต่ก็การเรียงลำดับแบบเร็วเนี่ยในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะครับ ก็เร็วสมชื่อครับ เร็วสมชื่อจริงๆ แต่ต้องระวังในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ อาจจะต้องคำนึงถึงว่าไปใช้เขียนแบบวงวนแทนที่จะเขียนแบบเวียนเกิดนะครับ ลักษณะของการทำ partition ก็ต้องรอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กรณีที่ถ้าเกิดมีข้อมูลซ้ำอะไรทำนองนี้นะครับ พฤติกรรมของการลำดับแบบเร็วเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ง่าย ถ้าเราเขียนโปรแกรมได้ไม่ดีมากนัก เพราะฉะนั้นถ้าเขียนได้ดีก็จะเร็วครับ แล้วก็เร็วมากๆด้วย